สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านสู่ช่อง YouTube Channel ArjarnSek ห้าจุดศูนย์ นะครับวันนี้จะมาชวนคุยผ่านมุมมองวรรณการเรื่องเศรษฐกิจการเงินโลกนะครับ เงินเฟ้อชั่วคราวนี้นะครับเป็นของคุณถึงปีหน้านะครับ สองพันยี่สิบสอง เขาจะไปต่อนะครับเหตุเพราะว่ามันเป็นแค่ชั่วคราวนะครับ มันเงินเฟ้อเนี่ยใครยังไม่เข้าใจเงินเฟ้อคืออะไรเงินเฟ้อก็คือสภาวะที่เงินนะมันจะด้อยค่าลงตามกาลเวลาที่ผ่านไปเช่นค่าเงินของวันนี้นะครับนะจะมีค่านะครับด้อยลงในเดือนหน้าและในสามเดือนหกเดือนข้างหน้านั่นเองพูดง่ายๆคือสมมติเรามีหนึ่งร้อยบาทเราซื้อของได้วันนี้ ร้อยบาทในอีกหนึ่งเดือนข้างหน้าจะซื้อของได้น้อยลงร้อยบาทในอีกสามเดือนหกเดือนข้างหน้าก็ยิ่งซื้อของได้น้อยลงนั่นเอง ก็เรียกว่าปรากฏการณ์เงินเฟ้อนะครับ หรือพูดอย่างหนึ่งก็คือราคาสินค้าอุปโภคบริโภคเนี่ยจะสูงขึ้นนะครับไปตามกาลเวลานะทำให้กำลังซื้อของเงินเนี่ยมันด้อยค่าลงทั้งที่ถือเงินหนึ่งร้อยบาทเท่ากันนะครับ มันเงินเฟ้อนี้นะถามว่าเกิดขึ้นที่ไหนบ้างนะก่อนหน้านี้นะครับย้อนไปเมื่อหกเดือนที่แล้วนะครับมีการเปิดนะประเทศ นะมีการเปิดเศรษฐกิจนะในหลายภาคส่วนของโลกนะครับเช่นที่สหรัฐอเมริกาแล้วก็ทางด้านยุโรปนะครับก็มีการเปิดประเทศขึ้นมานะหลังจากที่มีการล็อกดาวน์นะสถานการณ์ทางโรคระบาดนะครั้งใหญ่สุดนะใน ศตวรรษนะครับในรอบร้อยปี การเปิดประเทศขึ้นมาเนี่ยนะทำให้หลายภาคส่วนนะครับมันเกิดคอขวดขึ้นในทางฝั่งการผลิตนะทางฝั่งอุปทานนะทำให้เกิดเงินเฟ้อสูงขึ้น มันเงินเฟ้อนี้ก็เป็นที่ถกเถียงกันนะว่ามันเป็นเงินเฟ้อชั่วคราวที่ยาวนานนะครับหรือว่ามันเป็นเงินเฟ้อถาวรของจริงนะครับ ก็ว่ากันไปนะครับก็พิสูจน์กันไปซึ่งไม่ช้าไม่นานเนี้ยนะครับก็ข้ามไปในปี สองพันยี่สิบสอง ก็จะทราบว่ามันจะเป็นเงินเฟ้อชั่วคราวหรือเป็นเงินเฟ้อถาวรนะครับ แต่ดูเหมือนว่าทางธนาคารกลางสหรัฐเนี่ยยังยืนยันอยู่นะว่ามันเป็นเงินเฟ้อชั่วคราวนะสิ่งที่เขาคาดการณ์ก็คือว่าเหตุปัจจัยส่วนใหญ่ที่ทำให้เกิดเงินเฟ้อนี้ขึ้นเนี่ยมันมาจากเรื่องของ คอขวดนะทางอุปทานต่างๆนะในช่วงของการแพร่ระบาดโรคนะครับของการเปิด ตัวนะครับทางเศรษฐกิจขึ้นมานั่นเองนะครับด้วยเหตุผลนี้นะครับทางธนาคารกลาง นะสหรัฐนะรวมถึงรัฐมนตรีคลังนะกระทรวงการคลังสหรัฐเนี่ยนะก็เชื่อว่านะตัวเงินเฟ้อเนี่ยมันจะค่อยๆซาลงนะจะค่อยๆหายไปเนี่ยนะครับในปีหน้านะในช่วงประมาณกลางปีหน้านั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้นะก็คือสิ่งที่ธนาคารกลางคาดการณ์แต่อย่างไรก็แล้วแต่ไม่ว่าจะเป็นเงินเฟ้ออะไรก็แล้วแต่นะใครที่เป็นผู้รับผลเงินเฟ้อนี้และถูกผลกระทบนี้ค่อนข้างมาก นะคือประชาชนคนทั่วไปนั่นเองนะครับชนชั้นกลางและชนชั้นล่าง นะครับ เพราะฉะนั้นค่าเงินของทุกคนเนี่ยนะก็จะด้อยค่าลงนั่นเองนะนี่คือสิ่งที่เรียกว่าเงินเฟ้อ ก็ที่ผมพูดแล้วครับนะครับว่าเงินเฟ้อชั่วคราวเนี่ยเป็นของคุณเลยนะฮะถึงปีหน้า สองพันยี่สิบสอง ก็ไม่ทราบว่ากลางปีจะหายจริงหรือเปล่านะบางนักวิเคราะห์ก็มองไปถึงว่าปลายปี สองพันยี่สิบสอง เลยนะเงินเฟ้อนี่ก็ยังสูงอยู่ นะครับถ้าฟังอย่างนี้ก็แปลว่าเขาก็จะไปต่อนะเหตุเพราะมันชั่วคราวนะหมายถึงบรรดาธนาคารกลางนะครับ ส่วนบ้านเราซึ่งผมเคยบอกถึง Ripple Effect หรือผลกระทบนะระลอกคลื่นนะที่มันเกิดขึ้น ในสหรัฐในยุโรปนะเมื่อ หก เดือนที่แล้วนะว่าเดี๋ยวมันจะมาถึงบ้านเรานะ เมื่อมีการเปิดเศรษฐกิจขึ้นมานะครับแล้วพอมีการเปิดเศรษฐกิจขึ้นมาในวันที่หนึ่งพฤศจิกายนหกสี่นะก็จะพบว่า หลาย ภาคส่วนนะหลายสินค้าเนี่ยนะมันขึ้นราคาอย่างเช่น ราคาพืชผักเนี่ยขึ้นราคานะอย่างชัดเจนขึ้นมา สามสี่ เท่าตัว เหตุผลส่วนหนึ่งก็มาจากเรื่องของราคาน้ำมันดิบโลกนะครับที่ขยับตัวสูงขึ้นนะในตลอด สองถึงสาม เดือนที่ผ่านมานะครับ ทำให้ต้นทุนการผลิตนะต้นทุนการขนส่งต่างๆเนี่ยขยับตัวสูงขึ้น นะแล้วมาแล้วไอ้การสูงขึ้นของน้ำมันดิบทั่วโลกเนี่ยนะมันก็เป็นเขาเรียกว่า ripple effect นะผลกระทบนะผ่านพวกโลกาภิวัตน์นะระบบเศรษฐกิจการเงินในปัจจุบันเนี่ยจึงทำให้เงินเฟ้อนี่ก็มาถึงบ้านเรานะอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับ ก็มีการประท้วงกันนะของบรรดารถบรรทุกนะมีการ หยุดนะมีการนัด นะที่จะประท้วงนะให้คงน้ำมันดีเซลนะในระดับที่ตัวเองต้องการนะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับผลกระทบนี้นะมันเป็นของคุณนะของเราทุกคนนะถึงปีหน้า สองพันยี่สิบสอง นะ ก็ยังไงแล้วแต่นะเนื่องจากว่ามุมมองของเอ่อ ธนาคารกลางเองมองว่ามันชั่วคราวนะเขาก็จะไม่ทำอะไรกับมันมากนัก มันผลที่รับเต็มๆนะคนที่กระเป๋านะแฟบอยู่แล้วนะจากกระเป๋าไม่มีเงินใช่ไหม ก็อาจจะนะก็ลำบากมากขึ้นนั่นเองนะครับ สิ่งที่ผมได้พูดไปแล้วว่าวิธีการรับมือกับเงินเฟ้อเนี่ยนะมันจะรับมือได้อย่างไรนะก็ใครที่ตอบมานะก็ถูกหมดแล้วครับนะไม่ว่าจะเป็นการซื้อของล่วงหน้านะใครที่ต้องใช้อะไร นะในเดือนหน้าสองเดือนข้างหน้าสามเดือนข้างหน้าหกเดือนข้างหน้านี้เราสามารถซื้อล่วงหน้าได้นั่นเองนะเพราะค่าเงินมันจะด้อยค่าลงนะครับ แต่ใครที่ทำแบบนั้นได้ก็บอกว่าต้องมีเงินนะต้องมีเงินสดอยู่ในมือถูกไหม นะนั่นคือสิ่งที่ผมได้พูดไว้นะตั้งแต่เมื่อ เอ่อปีที่แล้วละบอกให้ทุกท่านกระจายสินทรัพย์นะไว้ให้ดีนะครับ ตั้งแต่กลางปี หกสี่ เป็นต้นไปนะเพราะว่าท่านต้องรับมือทั้งเงินฝืดเงินเฟ้อนะครับเพราะว่าสภาวะเงินเฟ้อนะบางคนคิดว่าเอ้ยถือเงินสดมันไม่ได้ช่วยเงินเฟ้อก็มันก็ช่วยให้เราซื้อของล่วงหน้านั่นเอง เราต้องใช้เงินสดซื้อล่วงหน้าหนึ่งเดือนสามเดือนหกเดือนก็แล้วแต่นะที่เราจำเป็นต้องใช้เพราะฉะนั้นนี่คือทางออกนะหนึ่งทางทางที่สองก็คือนะเราก็ต้องถือนะพวกสินทรัพย์ที่มันป้องกันเงินเฟ้อเรียกว่า inflation hedge นะครับก็มองกันไปแล้วกันนะใครที่ เชื่ออะไรทองคำหรือว่าเงินสกุลคริปโตนะครับ บางคนก็บอกว่าซื้อหุ้นนะก็ต้องถ้าซื้อหุ้นพวกน้ำมันนะซื้อหุ้นพวก commodity สินค้าผู้บริโภคนะก็ทิศทางขึ้นนะฮะถ้าซื้อพันธบัตรก็ต้องเป็นพวกกองทุนนะพันธบัตรนะที่มีการชดเชยเรื่องของเงินเฟ้อนะก็จะพอช่วยได้หรือบางคนจะซื้อที่ดินเพาะปลูกนะเพราะว่าจะได้ไปเพาะปลูกจะมาพืชผักนะในการลดค่าใช้จ่ายนะครับ ก็มองกันไปนะครับก็วิธีการรับมือก็ต้องรู้ทางออกด้วยนะแต่บอกให้ทุกท่านทราบก่อนนะครับว่าเงินเฟ้อชั่วคราวเนี่ยเป็นของคุณถึงปีหน้าสองพันยี่สิบสองนะเพราะเขาจะไปต่อเหตุเพราะมันชั่วคราวนะตามที่เขานิยามมันเอง สำหรับท่านที่ต้องการนะครับเข้าร่วมกลุ่มนะครับ ArjarnSek ห้าจุดศูนย์ นะครับซึ่งจะมีการพูดคุยกันเป็นรายสัปดาห์ในช่วงบ่ายวันอาทิตย์นะบ่ายสองถึงบ่ายสามหรือบ่ายสองครึ่งถึงสามครึ่งนะครับประมาณหนึ่งชั่วโมง ก็จะพูดถึงเนื้อหาเศรษฐกิจการเงินการเมืองสังคมภูมิรัฐศาสตร์โลกอย่างเข้มข้นนะครับนะก็สามารถนะเข้าร่วมกลุ่มได้นะซึ่งการสัมมนาจะผ่านแอปพลิเคชันชื่อว่า Boop Meeting นะครับก็จะมีการพูดคุยกันนะในทุกสัปดาห์นะครับ ก็ไม่มีค่าใช้จ่ายนะท่านก็สามารถส่งนะข้อมูลนะส่วนตัวของท่านนะครับชื่อนามสกุลจริง นะครับอายุอาชีพของท่านนะต้องส่งข้อมูลมาครบถ้วนนะครับบอกไว้ก่อนนะใครส่งมาไม่ครบนี้ผมก็จะรบกวนนะส่งมาครบ แล้วก็ส่งเข้ามาในอีเมล address ผมนะครับนะอย่าส่งเข้าไปใน ไลน์ นะเพราะว่าส่งมาใน ไลน์ เนี่ย นะบางทีมันมันยุ่งยากเหมือนกันนะต้องเอาไอ้ตัวอีเมล address นะครับของท่านอีกทีนึงนะเพื่อจะไปเข้าจดหมายกลุ่มนะครับใน ArjarnSek ห้าจุดศูนย์ นะก็ท่านที่นะสนใจก็สมัครนะส่งข้อมูลมาที่อีเมล address ผมนะครับ ArjarnSek สิทธิ์ แอท จีเมล ดอท คอม นะครับถ้าท่านส่งมาใน ไลน์ ส่งมาไม่ครบผมก็ต้องรบกวนท่านส่งมาใหม่อีกครั้งหนึ่ง นะซึ่งอันนี้เป็นการ เขาเรียกว่าได้สิทธิ์เรื่องของ Meeting ไอ ดี กับ Meeting Password ก่อนนะสำหรับท่านที่ต้องการร่วมสนับสนุนช่องและร่วมสนับสนุนชุมชนของผมนะครับก็สามารถทำได้นะครับตามบัญชีนี้นะครับ นะก็อยู่ด้วยกันร่วมกันเป็นชุมชนนั่นเองนะใครชอบฝากไลค์แชร์นะครับสนใจก็สามารถติดตามในช่อง YouTube Channel เสร็จนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ